ไม่ใช่นี้
นะสวัสดีครับ
ทีนี้จะ
ยิน
มันไม่เข้าถึงหรอกเนาะ
เอง อืม
นี่มันกี่ชั่วโมง สามร้อยกว่าชั่วโมงนี่เหรอ
ได้มาก็สามร้อยกว่า
เหรอ
มีลูกตอนมาด้วย
บียี่สิบเอ็ด
เออ
นะครับเอาไปแท็กลองอ้อย
ก็ไม่ได้ใช้เท่าไหร่นี่ยางมาสภาพนี้เลยใช่ไหม
ยางหน้าผมเปลี่ยนยางหลังเดิม บางเนี่ยผมต้องถ่ายรูปตอนมาไม่ใช่อะไรเพราะว่าอย่างคนเขาก็หาว่าเราปรับทุกชั่วโมง เนี่ยตอนที่อยู่บ้านเขาดูยางหน้าเขา ดูยางหน้ามันโล้นหมดแล้วเนี่ย
หลังหน้ามันจะกลายเป็นอะไร
ยางงานจะคุยเพื่อน
เนี่ย สามแปดตัวนี้เท่าไหร่นะ
สามแปดเจ็ด
นั่นแหละครับเนี่ยมาจากเขาเลยเนี่ย
อันนี้ร้าน
มีกันชนหน้ามาอันนึงเนี่ยผมถอดมามีกันชนยางหน้า
นุรถไถนะครับ นุรถไถ ไปฝั่งนี้ไปลำนาลาย
ไม่รู้นะแต่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ไม่ได้แข็งแรงเลยนะ ผมว่าเหยียบเหยียบออกก็หลุดแล้ว
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนายสมมติถ้า ถ้าถ้าสี่ส่วนหนึ่งมีโอกาสไหม
อะไรฮะ
ถ้าเข้าหาย ต่อต่อเหรอ
อย่างนั้น
อ๋อแสนสี่อ้วน
แสนสี่ห้า ได้ราคานี้
เนี่ย
ใช่ครับ
เดี๋ยวไปตรงนู้นวันนึงมีโอกาสเจอกันเนี่ย
ครับครับครับ
ฉีดยาแต่ผมว่าจะเป็น
ฉีดยาใส่ของมันได้นะ แต่มันจะยกล้ออะไรต้องใส่หน้าด้วย
<laughs> ยกล้อ
หรือใส่ข้างหน้าหรือใส่
เฮียนูบอกว่าใส่ไม่ได้เดี๋ยวยกล้อ
ใส่ข้างหน้าอีกร้อย ร้อยเอ็ก
นะครับ
ได้
นี่ นี่นะครับนุรถไถ นี่ผานก็มีนี่
เนี่ยบอกไหวน้อยหนาวจ้ะฮะ
<laughs> ผานเลยโอ้ดูพี่น้อยพี่น้องเอ้ยผานเลยมันน่ารักจังเลย
นี่ก็ไถได้เนี่ยเขาไถได้ลองว่าได้เลยเนี่ย
เออเออ ใช่ใช่ใช่
เออไถไถพนมสาดเข้าข้างในเลย
เออ
ได้ได้ได้เลย
ไถไปไถกลับ
<laughs> ผานน่ารักนะพี่น้องเอ้ย
แต่ตัวน้อยนี่นี่
อืมไถไปไถกลับได้อยู่ตรงนี้
ไปเอาลอตเตอรี่ก็กลับไปตีเลย เนี่ยฉันว่าคาดตีนี่ คาดจะตี
อ่ะโอเคสวัสดีครับสวัสดีครับ